บทที่สี่สระอี ตี อ่านว่าตออีตี ตออี ตี ชออี ชี มออี มี สออี สี รออี รี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ออีอี กออากา อีกา บทที่ห้า วรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา กออากา ไม้เอกกา กออากา ไม้โท กา กออากา ไม้ตรีกา กออากา ไม้จัตวากา กากา กากากา กากา กากากา ปาป่าป้าป้าป๋า ปูปู่ปูปูปู ดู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  ดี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  ตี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  คออาคา คออาคาไม่เอกค่า คออาคาไม่โทคะ คอคาค่าคา คา ค่า คา ทา ท่า ท้า ว่า ย่า ม้า น้า ช้า ฟ้า ขออาขา ขออาขาไม่เอกขา ขออาขาไม่โทค่า ขาขาค่า ขา ขา ค่า ผา ผ่า ผ้า ฝา ฝ่า ฟ้า หา หา ห้า กออา กา งออา งา ตออา ตา นา ยา พออาพาอ่านว่าพา ทออาทาอ่านว่าทา ออาอาอ่านว่าอา มออามาอ่านว่ามา ขออาขาอ่านว่าขา ผออาผาอ่านว่าผา หออาหาอ่านว่าหา ฝออาฝาอ่านว่าฝา งออูงู อ่านว่างู ปออูปู อ่านว่าปู ชออู ชู อ่านว่าชู ดออูดู อ่านว่าดู หออูหู อ่านว่าหู รออูรู อ่านว่ารู ตออีตี อ่านว่าตี ชออีชี อ่านว่าชี มออีมี อ่านว่ามี สออีสี อ่านว่าสี รออีรี อ่านว่ารี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ออีอี กออากา อีกา กากาก้ากากา ปาป่าป้าป้าป๋า ปูปู่ปู้ปูปู ดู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  ดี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  ตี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  คออาคา อ่านว่าคา คออาคาไม่เอกค่าอ่านว่าค่า คออาคาไม่โทคาอ่านว่าคา ทออาทา อ่านว่าทา ทออาทาไม่เอกท่าอ่านว่าท่า ทออาทาไม่โทท้าอ่านว่าท้า วออาวาไม่เอกว่าอ่านว่าว่า ยออายาไม่เอกย่าอ่านว่าย่า นออานาไม่โทนะอ่านว่านะ มออามาไม่โทมะอ่านว่ามา ชออาชา ไม่โทช้า อ่านว่าช้า ฟออาฟา ไม่โทฟ้า อ่านว่าฟ้า ขา ขา ค่า ผา ผ่า ผ้า ฟ้า ฝ่า ฝ้า หา หา ห้า คออูคู อ่านว่าคู คออูคู ไม่เอกคู่ อ่านว่าคู่ คออูคู ไม่โทคู อ่านว่าคู พออูภู อ่านว่าภู พออูภู ไม่เอกผู้ อ่านว่าผู้ ทออูทู อ่านว่าทู ทออูทู ไม่เอกทู่ อ่านว่าทู่ คู คู่ คู ภู ผู้ พู ทู ทู่ ทู รู รู่ รู้ สู สู่ สู้ ถู หู ม้ามีหู ป้าดูผู้ดี